มา สวัสดีสวีดักนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที แหกโค้งด้วยแล้วกันนะครับ มาพบเจอกับผมเป็นประจำนะครับ ผ่านทางช่องทางของ YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแคปหน้าจอนะครับ หรือว่าวิธีการจับภาพหน้าจอนั่นเองนะครับทำยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ หลายท่านอาจจะทำเป็นแล้วนะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะเผื่อลืมนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับ vivo Y สิบเอ็ด รุ่นนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำวิธีการจับภาพหน้าจอนะครับแบบสดๆเลยนะครับ มามีแค่ สอง ปุ่มเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดปุ่มเปิดปิด แล้วก็กดปุ่มลดเสียงนะคือด้านล่างตรงนี้นะครับ พร้อมกัน หนึ่ง ทีนะครับ มาทำพร้อมกันเลยนะครับอ่ะใช้มือขวานะฮะจับโทรศัพท์แบบนี้นะครับ มือขวากดปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ มือซ้ายนะครับ ไม่ใช่จับนมนะครับ มือซ้ายจับนะฮะโทรศัพท์ไว้แน่นๆนะฮะแล้วกดปุ่มลดเสียงพร้อมกันไป เรียบร้อยครับ เราก็จะได้รูปภาพแล้วอีกทีอ่าแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะคงจะรู้เทคนิคดีๆจากผมแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ